ก็จะเก็บข้อมูลเอาไว้นะคะว่าว่า เอ่อมีประเภทอะไรบ้าง แต่ในข้อกำหนดจริงๆแล้วเนี่ยตามที่ท่านผอได้บอกอะค่ะว่าบางประเภทที่เขาต้องการน่ะสามารถดำเนินการได้นะคะ อย่างเช่นเขาบอกว่าเรื่องการสร้างโรงแรมอะเขาในวงเล็บเก้าเขาบอกว่าห้ามโรงแรมจริงแต่ว่าโรงแรมประเภทหนึ่งประเภทสองก็คือมีที่ที่พักกับให้อาหารเอ้ยมีที่พักกับมีร้านอาหารอะไรเงี้ยได้อยู่
อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องไม่ใช่สูงอาคารสูงคืออาคารขนาดความสูงเกินยี่สิบสามเมตรกับขนาดความขนาดใหญ่คือสองพัน
เกิน สามเมตร อืมอืมใช่ ใช่
เอ่อห้ามห้ามเกินเนี่ยค่ะทำไม่ได้ค่ะนี่มันก็ยังเป็นข้อกำหนดอยู่
ไม่เกิน ได้ได้อยู่ อืม
เนื่องจากว่าในการวางผังเนี่ยเรามีเจตนารมณ์ของการวางผังไว้อยู่ว่าเราต้องการคีปพื้นที่ของแม่น้ำเอาไว้นะคะเพื่อเพื่อเพื่อในการอนุรักษ์เอยหรือหรือ
การเรื่องของทัศนียภาพด้วย
ป้องกันน้ำท่วมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอะไรด้วยแล้วนี้ศักยภาพของมันอ่ะ
เรื่องของไม่ให้สูงเกิน
มันเป็นพื้นที่ ชายเลนไงคะ
อืม
มันเลยบางบางครั้งมันจำเป็นต้องเก็บพื้นที่เอาไว้คราวนี้ระยะที่เก็บอะค่ะถ้าเป็น
ของ อืม
ในข้อที่สิบเจ็ดคือพวกที่โล่งอะไรเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะขออนุญาตนำเรียนต่อไปนะคะที่บอกว่าสกก็คือพื้นที่ส่งเสริม มันเป็นระยะห้าสิบเมตรเท่านั้นเองค่ะ นี่ก็ต้องดูว่าไอ้ประเภทของกิจกรรมที่จะขออ่ะมันเข้าข่ายขัดกับข้อกำหนดที่ที่กำที่กำหนดไว้ในตัวประกาศนี้หรือไม่นะคะถ้าเกิดว่าไม่ขัดก็สามารถดำเนินการได้ค่ะแต่โรงงานส่วนใหญ่ที่เราจะให้อะค่ะเราจะให้โรงงานเอ่อที่เป็นเหมือนกับให้บริการชุมชนเป็นส่วนใหญ่ค่ะการแปรรูปการเกษตรเนี่ยดูจากข้อมูลที่จากการตรวจสอบการใช้ประโยชน์ที่ดินแล้วเราไม่พบ
ไม่มี
การใช้ประโยชน์ที่ดินริมแม่น้ำนะคะ
ไม่มี
อันนี้คือข้อเท็จจริงส่วนการท่าการสร้างท่าเรือสร้างแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยก็ต้องดูด้วยนะคะว่าจะต้องมีเอ่อเป็นที่ของใครหรืออะไรเงี้ยแล้วก็ต้องมีการขออนุญาตหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยค่ะนะคะเอ่อ
กระทบหรือเปล่า
ในส่วนของของพื้นที่นี่คือที่ ที่ที่สกที่บอกนะคะนี่มันจะมีบางส่วนที่เป็น ริมแม่น้ำบางบางปะกงที่อยู่ในพื้นที่เขตเมืองอะไรเงี้ยค่ะบางครั้งน่ะมันอาจจะทำไม่ได้เพราะเป็นเรื่องของข้อจำกัดของพื้นที่เขาอาจจะไม่มีพื้นที่ทำ นะคะในพื้นที่ ชุมชนเมืองส่วนในในข้อมหากาพย์ <laughs> ข้อที่สิบเจ็ดอะค่ะที่เป็นที่โล่งเพื่อรักษาคุณภาพและสิ่งแวดล้อมเนื่องจากว่าข้อกำหนด เอาไว้เนี่ยมันไม่มันไม่ได้เว้นให้กับสถาบันราชการมันจึงเป็นจุดประเด็นว่าเอ๊ะทำไมหน่วยงานราชการหลายหน่วยงานจึงไม่สามารถจะขออนุญาตปลูกสร้างอาคารได้ใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดสามารถทำได้ก็คือก่อนปีหกสองใช่ไหมคะอันนี้ก็ก็ก็ต้องมาดูว่าเขาได้ขออนุญาตถูกต้องหรือเปล่านะคะซึ่งในส่วนข้อมูลตรงนี้ค่ะ ช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาได้ประสานกับทาง สำนักงานธนารักษ์อะค่ะเนื่องจากกรมแจ้งมาว่า จะเอาข้อมูล ในเรื่องของของข้อเท็จจริงว่าพื้นที่ของธนารักษ์เนี่ยมีมีมีจำนวนพื้นที่เท่าไหร่และมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยจะขอใช้พื้นที่เท่าไหร่นะคะซึ่งได้ประสานข้อมูลไปแล้วอะค่ะแล้วก็ให้ข้อมูลไปแล้วซึ่งสอดคล้องกับทางที่ท่านผอบอกอะค่ะว่าเดี๋ยวจะมีการประชุมเขาจะมา คิดในเรื่องของการขอ ปรับปรุงข้อกำหนดเพื่อให้เหมาะสมให้สามารถดำเนินการได้อันนี้นี้อยู่ในขบวนการค่ะท่านค่ะแล้วก็ นี่นะคะ ข้อมูลให้ไปแล้วนะคะประสานข้อมูลได้แล้วเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วส่งไปที่กรมแล้วค่ะแต่ว่ากรมยังไม่ได้แจ้งว่าเมื่อไหร่แต่ว่าทางท่านผอบอกว่าปลายเดือนค่ะ ค่ะ
รอได้ไหม เออ ธนารักษ์อ่ะเชิญท่านค่ะ
ก็